สวัสดีครับผมนายวรเมธ งามขำนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องของโปรเจกต์ที่ได้ทำไปก็คือเรื่องของการลบฝนบนรูปภาพเดี่ยวหรือ Rain Removal in Single Image นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตัวที่มาและความสำคัญนะครับของเรื่องนี้ก็คือ ในปัจจุบันเรามีศาสตร์ทางด้าน computer vision เรามี หลายๆศาสตร์ได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้กับงานพื้นที่กลางแจ้งโดยเฉพาะกับ เรื่องของความปลอดภัยนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วภาพจากกล้องถ่ายจะเป็นภาพกลางแจ้งปกติ ทีนี้ถ้าเกิดในสภาวะที่ฝนตกอะครับภาพจะถูกบดบังวิสัยทัศน์จากภาพจากเม็ดฝนที่ตกลงมา ซึ่งทำให้มีนักวิจัยหลายท่านได้คิดค้นนวัตกรรมงานวิจัยต่างๆ ในการลบฝน ซึ่งแบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่การลบฝนออกจากงานวิดีโอ กับการลบฝนออกจากรูปภาพเดี่ยวครับ ถามว่า ระหว่างงานวิจัยรูปภาพเดี่ยวกับวิดีโอต่างกันยังไงสำหรับ การลบฝนออกจากรูปภาพเดี่ยวถือว่าเป็นงานที่ท้าทายยากเป็นอย่างมากครับ เพราะเนื่องจากว่า อย่าง แรกเลยก็คือ รูปภาพเดี่ยวครับมันเป็นข้อมูลแบบจำกัดวิดีโอจะเป็นข้อมูลแบบต่อเนื่อง ซึ่งพอเป็นแบบ ข้อมูลแบบจำกัดในรูปภาพเดี่ยวทำให้มันสามารถดึงข้อมูลออกมาใช้ได้อย่างจำกัดมากๆ ทีนี้ด้วย ในความโลกเป็นจริงครับเราไม่สามารถจับคู่ภาพในสถานการณ์ที่ฝนตกและไม่ฝนตกณเวลาเดียวกันได้ จึงไม่สามารถทำเป็นชุดข้อมูล ในโลกความเป็นจริงได้ครับ โอเคครับ ด้วยองค์ความรู้ของ ที่ผมบอกไปจากสมการนี้ก็เลย คือพอเป็นสมการเนี้ยครับ เราเลยสามารถบอกได้ว่าถ้าเราอยากจะลบฝนออกจากภาพอะครับ เราก็พยายาม หาตัวชั้นของเม็ดฝน เพื่อทำการลบจากภาพที่มีฝน เราจะได้เป็นภาพ ปกตินะครับ อันนี้ก็จะ เป็นองค์ความรู้ที่ในงานวิจัย ที่ผมจะพูดต่อไปครับ เขาเอาไปใช้กัน อย่างเช่น ของคุณฟูนะครับ เขาได้นำเสนอโมเดล Deep Learning ด้วย Convolutional Neural Network นะครับ CNN เพื่ออันนี้จะเป็นโมเดล เขาจะเป็นคนแรกที่ลองใช้ CNN ในการ หาความสัมพันธ์ระหว่างภาพที่มีฝนและภาพไม่มีฝน นะครับ เพื่อลบออกจากภาพ คุณเซียก็ได้นำเสนอโมเดลชื่อว่า Simplify Residual DenseNet SRDN ซึ่งได้ดัดแปลงมาจาก Residual DenseNet นะครับ เขาดัดแปลงเพื่อให้มันสามารถเรียนรู้ความสัมพันธ์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเรามาดูตัวทั้งสองตัวครับ โมเดลรูปทางซ้ายกับโมเดลรูปทางขวาทางซ้ายจะเป็นของฟูคุณมาขวาจะเป็นรูปของคุณเสีย เราจะเห็นว่า ตัวของ โมเดลอะครับทั้งสองโมเดลพยายามที่จะหาชั้นของ เม็ดฝน ชั้นของเม็ดฝนเพื่อที่จะเอาไปลบออกจากภาพที่มีฝน ครับ ทีนี้ ก็จะเป็นเหมือนกับที่ผมบอกไปในตัวสมการที่แล้วก็คือ เราพยายามหาหน้ากากของฝนในการลบฝนออกนะครับ ต่อมาแต่ว่ายังไงก็ตามครับการทำอย่างเงี้ยมันก็ ทั้งสองโมเดลเลยเขาบอกว่าเขามีปัญหาในเรื่องของ Hazy Effect อะครับ หรือ ปัญหาเรื่องของหมอกที่ทำให้ตัวของความเข้มแสงภายในภาพ โดยรวมอะครับมีความสว่างมากเกินไปอันนี้เขาก็พูดกล่าวถึงในงานวิจัยของ ตัวของ คุณฟูนะครับงานตัวแรกเลย ก็อันนี้ก็จะเห็นว่า ภาพทางซ้ายครับจะเป็นภาพนำเข้าภาพคนถือร่มอันนี้เป็นภาพนำเข้าภาพตรงกลางจะเป็นภาพ ที่ผ่านจากโมเดลและภาพทางขวาก็คือภาพที่ปรับปรุงคุณภาพ นะครับคือ ทั้งสองตัวทั้งสองงานวิจัยเนี้ยครับเขาก็ได้ กล่าวว่า โมเดลของเขาอะครับทำงานได้ดีในการลบฝนแต่ว่าจะต้องทำการปรับปรุงคุณภาพเพื่อทำให้มองเห็น วิสัยทัศน์ภายในภาพอะครับได้ดียิ่งขึ้นเนื่องจาก ยิ่งในสภาวะของฝนตกหนักอะครับมันจะทำให้เกิดตัวเม็ดฝน เกิดตัว Hazy Effect อะครับตัวหมอก มากๆนะครับ โอเค ก็เลยต่อมาครับก็เลยมีคุณฮูได้นำเสนอโมเดล Deep Guide Attention นะครับสำหรับในการลบฝนออกจากภาพเดี่ยว งานวิจัยนี้ที่น่าสนใจก็คือเขาได้ศึกษางานก่อนหน้า รวมถึงงานสองก่อนหน้านั้นด้วยครับ สองตัวนั้นก็ได้สนใจว่าไอ้ตัวของเม็ดฝนนะครับเขาค้นพบว่าเขามี ในการฝนตกยิ่งตัวเม็ดฝนนะครับยิ่งอยู่ไกลออกจากกล้อง จะมีลักษณะคล้ายหมอกเนื่องด้วยจากความหนาแน่นของเม็ดฝนนะครับที่มีการเกาะกลุ่มกันและด้วยขนาดของเม็ดฝนที่มีขนาดเล็กเพราะฉะนั้นการที่เราจะมองครับมันก็ ยิ่งไกลมันจะยิ่งเหมือนหมอก ครับมันก็เลยทำให้ เกิดความเข้มแสงโดยรวมในภาพโดยบริเวณข้างหลังครับหลัง จุดที่ห่างกล้องมากๆครับจะ สว่างมาก ต่อมาก็มีคุณลีเหมือนกันคุณลีเขาก็ได้นำเสนอโมเดล2ส่วน2 step สำหรับในการลบเม็ดฝนออกจากภาพ สำหรับส่วนแรกในไว้แยกองค์ประกอบของภาพที่มีฝนและส่วนที่2ครับเขาจะ เป็นส่วนสร้างภาพที่ไม่มีเม็ดฝนก็คือลบฝนออก นะครับ ส่วนแรกครับเขาลองแยกองค์ประกอบภาพที่มีฝนนะครับก็คือ ชั้นของเม็ดฝน ชั้นของแสงบรรยากาศแล้วก็ชั้นของความลึกในภาพ ซึ่ง ซึ่งเขาก็พยายามแยกองค์ประกอบออกจากภาพออกมาเป็น 3 ส่วนนะครับ แล้วก็ เอาส่วนของที่2ครับไว้สร้างภาพโดยเอาข้อมูล 3 ส่วนเนี่ยมาสร้างเข้าด้วยกัน มารวมเข้าด้วยกัน โดยใช้ตัว generator discriminator นะครับ ก็จากของงานนี้เราทำให้เราเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเราสามารถดึงองค์ประกอบของ ตัวของในภาพที่มีฝนจากสองงานก่อนหน้านี้ เราจะเห็นว่าองค์ประกอบของเม็ดฝนนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ชั้นของเม็ดฝนเพียงอย่างเดียว แต่มันยังมีปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของหมอก เรื่องของ แสงชั้นบรรยากาศนะครับ ต่อมาก็มีงานวิจัยคุณเวยนะครับ ก็ได้นำเสนอโมเดลที่ต่อยอดจาก CycleGAN ชื่อว่า Derain CycleGAN ทีนี้ก็ขอพูดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง CycleGAN นะครับ CycleGAN ก็จะเป็นโมเดลที่เรียนรู้แบบ unsupervised หรือไม่มีผู้สอน โดยที่เขาจะพยายามแปลง ภาพที่นำเข้าจากโดเมนหนึ่งไปอยู่อีกโดเมนหนึ่ง ในกรณีของเรื่องนี้ก็จะเป็นโดเมนของภาพที่ มีฝนแปลงเป็นภาพไม่มีฝนและภาพ ไม่มีฝนแปลงเป็นภาพมีฝน นะครับ โอเค ทีนี้ตัวของโมเดลนี้ครับของงานวิจัยนี้เขาได้นำต่อยอดจาก CycleGAN โดยนำเสนอตัว URAD ขึ้นมานะครับ ซึ่ง URAD ครับก็คือ Unsupervised Rain Attentive Detector อันนี้ก็จะเป็นตัวการแยกองค์ประกอบของฝนแบบ unsupervised เหมือนกัน ซึ่งส่วนนี้ เขาเอาไปแยกองค์ประกอบฝนมันเอาแล้วก็เอาไปส่งต่อให้กับตัวของ สังเคราะห์ภาพ ตัว generator ให้มันสามารถสนใจส่วนที่สำคัญภายในภาพในการเรียนรู้จากการตรวจจับบริเวณ และลักษณะของเม็ดฝนภายในภาพได้ครับ ตัวไอเดียเนี้ย ถือว่า ช่วยก็ถามว่าแก้เรื่องปัญหาเรื่องของ เราไม่มี ชุดข้อมูลได้ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียหนึ่งที่น่าสนใจ ก็เลย เราก็เลยนำเสนอโมเดลเป็น ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่เห็นในภาพก็เป็นเราต่อยอดจากตัว Derain CycleGAN โดยที่ ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความลึกภายในภาพด้วย อย่างตะกี้ครับของ Derain CycleGAN เราสนใจแค่องค์ประกอบของฝน ขององค์ประกอบของฝนเพียงอย่างเดียว แต่ว่าในความเป็นจริงก็คือมันก็อาจจะมีเรื่องปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นแสงบรรยากาศเรื่องของความลึกของภาพ แต่ว่าในของโมเดลของเราเราจะให้ความสนใจกับความลึกภายในภาพเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่ ขอโทษครับ ให้ความสนใจกับความลึกภายในภาพ และก็องค์ประกอบของเม็ดฝนด้วยครับ จากรูปก็เราจะแบ่ง โมดูลออกมาเป็นได้ 4 โมดูลนะครับ ก็คือโมดูลแรกก็เป็น Depth Prediction Module ไอ้ส่วนนี้เราจะทำการทำนายชั้นความลึกของภาพเราใช้ โมเดลที่อ้างอิงจาก โมดูล ที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง Heavy Rain ก็คือจะเป็นของงานวิจัยหนึ่ง ที่แบ่งเป็น 3 ชั้น 3 องค์ประกอบ โมเดลนั้นเขาจะใช้ตัวโมเดล UNet ในการสังเคราะห์ส่วนชั้นความลึกของภาพ ซึ่งโครงสร้างจะเป็นดังรูปครับ ในชั้นนี้เราก็พยายามที่จะเรียนรู้ให้ ในข้อมูลเราก็จะมีตัวของ ground truth นะครับ เป็นชั้นความลึกที่แท้จริง แล้วก็ชั้นที่เราทำนายได้ เราพยายามจะทำให้ 2 ตัวเนี้ยคล้ายกันที่สุดก็สมการดังใน สไลด์นะครับ อีกโมดูลหนึ่ง ชื่อว่า Rain Attraction Module อันนี้ก็จะเป็นโมดูลที่เราจะพยายามทำการแยกองค์ประกอบของเม็ดฝนภายในภาพ เราใช้โมเดลของงานวิจัย d r e n CycleGAN ที่ผมได้พูดไปก็คือตัว UID นะครับในการแยกองค์ประกอบของเม็ดฝน สำหรับในการฝึกสอนนี้ครับปกติแล้วใน 1 รอบในการฝึกสอน 1 รอบ เราจะต้องป้อนภาพนำเข้า 2 ภาพก็คือภาพที่มีฝนและภาพที่ไม่มีเม็ดฝน นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราต้องการที่เรา ดึงแค่องค์ประกอบของฝน องค์ประกอบของฝนภายในภาพ เวลาเราเรียนรู้เราก็เลย กำหนด แยกออกจากกันในสมการเป้าหมายแยกออกจากกัน โดยที่เราให้สมการภาพที่ฝนนะครับ เราจะให้ตัว UID ครับไปรวมกับตัวของผลลัพธ์ที่ได้จากตัว generator หรือตัวสังเคราะห์ภาพ ให้แปลงเป็นภาพไม่มีฝนก่อน แล้วเอาตัวองค์ประกอบของฝนบวกกับตัว สังเคราะห์ภาพที่ไม่ฝนแล้วลบกับตัวภาพที่มีฝนนะครับ ถ้ามันทำได้ดีมันก็จะสามารถ ตัว UID ครับ ตัว Rain Attraction Module ถ้าทำได้ดีมันก็ต้อง ทำแล้วให้คล้ายกับตัว สังเคราะห์สกัด ตัวเม็ดฝน แล้วทำให้คล้ายกับภาพที่มีฝนให้ได้นะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นภาพที่ไม่มีฝน เราจะพยายามทำให้ ไม่สามารถสกัด อะไรออกมาได้จากตัวของ โมดูลนี้ก็คือเราพยายามเอา ถ้าเราป้อนข้อมูล ภาพที่ ไม่มีฝนเข้าไป มันจะต้อง เข้าใกล้ผลลัพธ์ที่ได้จะต้องเข้าใกล้ศูนย์ให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับตัวสมการ ซึ่งพอเราได้สมการ 2 ตัวเนี้ยเราสามารถสรุปสมการฝึกสอนออกมาได้เป็น ดังในสไลด์ก็คือ เอามารวมกันเลย นะครับ เป็น loss ค่า loss ที่เกิดจากโมดูลนี้ ทีนี้ตัวต่อมาก็เป็นตัว generator ส่วนนี้ครับ เราจะทำการแปลงภาพจากภาพที่มีเม็ดฝนเป็นภาพที่ไม่มีฝน และภาพที่ไม่มีเม็ดฝนเป็นภาพที่มีฝน นะครับ ก็คือเราจะแปลงจากโดเมนหนึ่งไปอีกโดเมนหนึ่ง สำหรับโมดูลนี้เราก็ใช้เป็น U-Net ทั้งในส่วนของการแปลงจากภาพมีฝนเป็นไม่มีฝน ภาพ ไม่มีฝนเป็นภาพมีฝน นะครับสำหรับในการฝึกสอนเราจะใช้สมการเรียนรู้ ของเขาเรียก perceptual จากงานวิจัย perceptual loss for real time style transfer อันนี้ก็คือจะเป็นงานวิจัยหนึ่งที่เขาอันนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า หากเราใช้ตัวโมเดล pre-train ที่มัน pre-train เยอะๆครับ อันนี้เราจะใช้ตัวโมเดลของ VGG 16 นะครับ จากงานวิจัย ตัว Very Deep Convolutional Network for Large Scale Image Recognition นะครับ ก็ตัว VGG แล้วเอาไปผ่านแค่บาง convolution layer อันนี้ก็คือผมผ่านแค่ 2 ชั้นนะครับ เพื่อทำให้มันสกัด feature บาง feature ออกมา แล้วมาดูว่าการฝึกสอนอ่ะมันดีหรือ ไม่ดี ก็คือเราพยายามทำให้ ข้อมูลมันไม่ lost ไปครับ นอกจากนี้ หลังจากที่เรา ทำตัว ปกติแล้วถ้าเราทำ GAN ปกติเราก็จะแค่ผ่านรอบเดียว แต่ว่าพอเป็น Cycle GAN เราจะทำการ ทำไปรอบหนึ่งแล้วก็ทำผลกลับอีกรอบหนึ่ง สำหรับในการป้อนข้อมูลใน ให้ทำการสังเคราะห์ในรอบแรกเสร็จปุ๊บเราจะทำการวนกลับซ้ำอีกรอบหนึ่งโดย เพื่อให้มั่นใจได้ว่าโมเดลอะครับสามารถทำงานได้อย่างสอดคล้องกันหรือ cycle consistent นะครับ ก็จะใช้สมการเป้าหมายเหมือน cycle consistent loss ของ cycle GAN นะครับ ก็ตามในรูปเป็น ตามในรูปเลย แล้วก็ส่วนสุดท้ายโมดูลสุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือโมดูล discriminator นะครับ ส่วนนี้เราจะจำแนกภาพที่ถูกแปลงในส่วนของ ส่วนสังเคราะห์ภาพ ส่วน generator นะครับสำหรับส่วนนี้เราก็ใช้งานวิจัยของ Retrain Cycle GAN เลย ก็คืออันนี้จะเป็นการ discriminator แบบ multi scale ก็คือเราจะได้ออกสามผลลัพธ์ พยายามแปลงภาพแล้วก็ลดสเกลลง แล้วก็มาเทียบมาดูว่า ในแต่ละสเกลอะครับ มันเป็นภาพที่มีฝนหรือภาพไม่มีฝน นะครับ ก็ เราก็ใช้ตัวสมการนี้ ในการแยกแยะนะครับสำหรับภาพที่มีฝน แล้วก็อีก สมการนี้สำหรับภาพไม่มีฝน นะครับ ก็สรุปรวมตรงนี้ก็คือเราสามารถ เอามารวมกันเป็น loss ของ discriminator ก็คือเอามารวมกันตรงๆเลยครับ สำหรับ loss function ที่ใช้ฝึกสอนในปรับปรุงน้ำหนัก ของโมเดลโดยรวม ในการฝึกสอนหนึ่งรอบก็จะเป็น loss total นะครับ บวกกับ loss diff loss ของตัว โมดูลทำนายความลึกแล้วก็ loss ของตัว lane attraction แล้วก็ loss ของ perceptron แล้วก็ loss cycle consistence แล้วก็ loss ของ discriminator 5 ตัว นะครับ บวกคูณแต่ละตัวก็จะคูณกับ weight ตัวแปรน้ำหนักนะครับสำหรับแต่ละสมการเป้าหมายด้วย สำหรับ Dataset เราจะใช้ Dataset ที่ชื่อว่า Rain Cityscape อันนี้จะเป็นชุดข้อมูลที่ถูกนำเสนอในงานวิจัย นะครับเป็นชุดข้อมูลฝึกสอนสำหรับมีชุดข้อมูลฝึกสอนสำหรับ ฝึกสอน 9,432 รูปภาพนะครับ แต่ละรูปประกอบเป็นภาพปกติและภาพ มันจะมีข้อมูล 3 ส่วนก็คือภาพปกติภาพที่มีฝน แล้วก็ภาพชั้นความลึกของภาพนะครับ ก็ดังตัวอย่าง ส่วนค่าในภาพครับจะมีผมเห็น ชั้นของเม็ดฝน ชั้นของเม็ดฝนนี้ก็คือเขาพยายามโชว์ให้ดูว่าเขาทำอย่างนี้นะครับในการ สังเคราะห์ภาพขึ้นมา ซึ่งก็จะอ้างอิงกับชั้นของความลึกของภาพครับ ในการฝึกสอนเราเนื่องจากชุดข้อมูลเนี้ยของ Rain Cityscape จะมีขนาดใหญ่มากก็คือ 2048 คูณ 1024 นะครับ ในการฝึกสอนของเราจะทำการลดขนาดของภาพลงเหลือ 512 คูณ 256 ก่อนที่เราจะสุ่มตัดภาพ ให้เหลือแค่ 256 คูณ 256 ในการฝึกสอนต่อไปนะครับ แล้วก็ในการฝึกสอนเราก็กำหนดตัวแปรต่างๆ เรา ในงานวิจัยในโปรเจกต์นี้เราทำการฝึกสอนโมเดลที่เรานำเสนอครับ 20 รอบ 20 epoch แล้วก็กำหนด mini batch เข้ากับ 1 ใช้อัลกอริทึม Adam ในการปรับปรุงน้ำหนักของโมเดล แล้วก็ ค่าอัตราการเรียนรู้ครับ เราให้เข้ากับ 0.0001 ตัวแปรน้ำหนักของ loss function เราให้ แต่ละตัวครับ เรากำหนดให้ 1 2 10 10 แล้วก็ 0.01 ตามลำดับเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับผลการทดลองนะครับ เราได้ลองทำการทดลองในการฝึกสอนโมเดลไปทั้งหมด 20 รอบครับ ได้ผลดังรูป อันนี้จะเป็นภาพรวมๆก่อน ทีนี้สำหรับผลลัพธ์นะครับ อันนี้ผลลัพธ์ของส่วนของโมเดลทำนายความลึกภาพ ก็จะเห็นได้ว่า ทางซ้ายทางขวาครับในกรณีที่เป็นภาพที่มีฝนและภาพที่ ไม่มีฝนทางซ้ายทางขวาก็จะมีการเรียนรู้ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งก็ตรงกับความตั้งใจของเราที่เราพยายามจะให้เรียนรู้ ส่วน มันทำนายความลึกของภาพได้ครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือการโมดูลแยกองค์ประกอบของฝนนะครับในส่วนนี้เราใช้ตัว UID ของตัว Delain CycleGAN นะครับ ก็จะเห็นผลได้ว่าในตัวของเม็ดฝน ที่ในภาพของฝนนะครับ ก็ยังจะมีองค์ประกอบของ ตัว โครงสร้าง ตัว structure ของวัตถุอยู่ แล้วก็ตีตัวของเม็ดฝนด้วย เล็กๆ แต่ในภาพขวาก็คือจะเห็นได้ว่า ก็ยังมีโครงสร้างอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเริ่มที่ไม่มีค่าอะไรครับ สำหรับ ส่วนของโมดูลสังเคราะห์แปลงสังเคราะห์การแปลงภาพจาก โดเมนหนึ่งไปโดเมนหนึ่งเราก็จะเห็นว่า ทางซ้ายก็คือภาพนำเข้ากลางจะเป็นภาพที่แปลง ก็คือหลังจากที่ เราแปลงภาพมาด้วยโมดูลนี้ แล้วก็ภาพทางขวาก็คือแปลงกลับ เอาภาพตรงกลางไปแปลงกลับ ของอีกโดเมนหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวของตัวภาพตรงกลางมันก็ มีสีที่เปลี่ยนไป แล้วก็เป็นลักษณะโครงสร้างเป็นกลายเป็นภาพ ที่ เป็นภาพอีกโดเมนหนึ่งของอีกโดเมนหนึ่งที่เป็นภาพนำเข้าแทนนะครับ อันนี้ก็เช่นกันก่อนนี้ก็จะเป็นของ ภาพปกติ ซึ่งเราจากตรงนี้เราก็เลยวิเคราะห์สาเหตุไว้ว่าอาจจะเพราะว่าเรายัง เรียนรู้ไม่เพียงพอหรือที่หาความสัมพันธ์หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราก็เลยลองไปทำ test เราเลยลองใช้ตัว test dataset มา เปรียบเทียบประสิทธิภาพในการลบเม็ดฝนจากชุดทดสอบครับสองแบบก็คือ Rain 100H กับ Rain 100L Rain 100H จะเป็นภาพชุดทดสอบที่ ฝนตกหนักและ Rain 100L ก็จะเป็นภาพ ฝนตกเบา นะครับ ก็ได้ผลตามภาพครับ ก็คืออันนี้ภาพเสือ ภาพตรงกลางจะเป็นผลลัพธ์ของโมเดลเรา ทางขวาจะเป็นภาพต้นฉบับ ทางซ้ายก็เป็นภาพนำเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกภาพหนึ่ง ส่วน Rain 100H ก็จะ เป็นภาพฝนตกหนัก อันนี้ก็ซ้ายเป็นภาพนำเข้ากลางจะเป็นภาพที่ได้จากโมเดลเรา แล้วขวาก็เป็นภาพต้นฉบับ ครับ หากเราลองวัดด้วยตัวชี้วัด PSNR แล้วก็ SSIM อะครับมากับตัวชุดข้อมูลทดสอบทั้ง 2 ตัวเนี้ยแล้วเปรียบเทียบประสิทธิภาพกันโมเดลได้ผลตามตาราง ซึ่งโมเดลของเราก็จะอยู่ข้างล่างสุดนะครับ สำหรับสรุปผมและอภิปรายนะครับ ก็เอาส่วนสรุปผลก่อนก็พวกเราอะครับได้ลองศึกษาถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการลบเม็ดฝนออกจากภาพเดี่ยวด้วย การเรียนรู้เชิงลึก ก็เราก็ได้ศึกษาอยู่2ประเด็นก็คือประเด็นของเรื่องของหมอกที่ทำให้ความเข้มแสงในภาพ เข้มกว่าปกติ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาของเรื่องชุดข้อมูลที่ไม่สามารถสร้างได้จากโลกความเป็นจริงนะครับ เราจาก2ปัญหานี้เราก็เลยเอาส่วนที่ ดีในงานวิจัยอื่นที่มาแก้ปัญหาเรื่อง2ปัญหาเนี้ย มาใช้ก็คืออย่างเรื่องแรกก็คือเราใช้โมเดลเรียนรู้เชิงลึกแบบไม่มีผู้สอนอย่าง CycleGAN นะครับก็เราก็อ้างอิงจาก Retrain CycleGAN อีกทีหนึ่งเพื่อช่วยแก้ปัญหาเรื่องของชุดข้อมูลที่ไม่สามารถทำได้ในโลกความเป็นจริง เนื่องจากว่าเราจะสามารถสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่ได้จากตรงนี้ แล้วก็อย่างที่2ก็คือเรา ลองใช้ทั้งชั้นความลึกของภาพและองค์ประกอบของเม็ดฝน เพื่อทำให้โมเดลสังเคราะห์แปลงภาพนะครับไม่ให้ความสนใจเฉพาะในบางบริเวณในการทำให้ โมเดลของเราเรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างภาพมีฝนและไม่มีฝนได้ดียิ่งขึ้น แต่ว่า จากผลที่ดูครับเราในงานอนาคตเราก็จะ เอาปัญหาที่เราเจอไปปรับปรุงอย่างเช่น เราจะเพิ่มจำนวนรอบในการฝึกสอน แล้วก็อาจจะปรับปรุงโครงสร้างของโมเดล โดยอาจจะแบ่งส่วนฝึกสอนก่อน บางส่วนอย่างเช่นส่วนของ ชั้นทำนายความลึกภาพนะครับแบ่งออกไป train ก่อน แล้วก็ค่อยมาประกอบมาใช้ในงานจริงในเหมือนกับงานวิจัย Heavy Rain ที่แบ่งเป็น2 step แล้วก็สุดท้ายหากไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถทำปรับปรุงคุณภาพสำเร็จนะครับ เราสามารถใช้ประโยชน์จากโมเดลของเราสร้างชุดข้อมูลใหม่ได้ แล้วเราเชื่อว่ามันจะมีความสมจริงมากขึ้นครับ ก็สำหรับ การนำเสนอนี้ก็ขอขอบคุณครับ